Oh, how we throw our hope away for a chance to love again. Chance to love again. And we can't erase and rewrite all our history. You know it's in the hands of fate, my friend.
นี่ส่งงานมันก็ไป
ให้มันให้มันให้มันได้งานเนาะ
ใช่มันเป็นงานเนี่ย ผมไปอยู่ทุกวันนะแต่วันนี้มันไม่มีไม่พอ
เราตั้งมาแค่นี้กัน เอาแถวนี้แถวนี้ เอานะ
ครับ อ่า พี่เป็นเป็นเป็นมาอย่างไรความเป็นมาที่ได้มาเปิดร้านร้าน ชาเย็นตรงเนี้ยครับ
อ๋อ
จุดเริ่มต้นของพี่ เริ่มจากอะไรครับพี่แรงบันดาลใจมาจากไหนครับ
เดิมที่ผมเป็นทหารพรานอยู่จังหวัดยะลา
เอาเป็นทหารผ่านศึก
ทหารพราน
ทหารพรานเลย
ครับเป็นทหารพราน
คือสมัครเองใช่ไหมครับพี่
สมัครเข้าไปแล้ว ไม่แก่พอสมัครแล้วได้ สมัครแล้ว เขาต้องเทศ เทศแล้วปึ๊ก
เอาเราผ่านผ่านเกณฑ์ไม่ผ่านเกณฑ์
ปึ๊กแล้วต้องด้านมาตรฐาน เราถึงจะได้เป็นทหารพรานซึ่งมันอยู่เป็นทหารพราน มันไม่อยู่ตัว ผมสุดๆแล้วผมขาดทุนผมไม่มีตังค์หยุดแต่งกายคาวบอยเลยเดี๋ยวผมสะสมมาสมัยเดี๋ยวผมเป็นทหารพรานผมขายหมด
คือปกติเราพี่เป็นคนชอบแนวพวกอ่า
คาวบอย
คาวบอยนั่งพวกเสื้อนั่งไอ้รองเท้านั่ง
ครับ พวกยีนรุ่นเก่า
รีวายอะไรต่างๆมันใช่ไหมครับผมดูทรงอ่าพี่น่าจะชอบแบบนั้น
จ่ายครับ ครับ ผมขายหมด ครับหนังสือเล่มนี้
เล่มนี้นะครับที่ว่าอ่าผีผีผีเป็นคนให้ผมผีสมบัติเป็นคนให้ผม
เล่มนี้ ครับ
ให้อ่าเป็นเป็นแรงบันดาลใจของผีใช่ไหมเรื่องนี้
ครับ หนังสือเล่มนี้ดีมากตอนนั้นเขาลดราคาห้าสิบบาท ผมรวมไปในกระเป๋า มีใบย่อยเยอะว่าผมสามารถที่จะซื้อได้ห้าสิบบาท ผมไปยืนอ่านติดอ่านก่อนซึ่งผมตัดสินใจไม่ ผมก็เลยไม่ได้ตรงหาผู้การ ผมอ่านหนังสือเล่มนี้แหละผมสู้ต่อ แต่พออ่านหนังสือเล่มนี้คุณต้องคิดบอกว่าถ้าคุณเริ่มต้นทำอะไรก็แล้วแต่แล้วคุณประสบความล้มเหลวให้คุณจงมั่นใจว่าคุณเดินมาถูกทางแล้ว ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มันอยู่โดยความล้มเหลวไปนิดเดียว
นี่กระทิงมานะพี่สมบัติครับอ่าช่วยบอก location ร้านผีอยู่ตรงไหนช่วยบอกเพื่อลูกค้าอยากจะมาลองชาของผีที่ว่าผมยอมรับว่าร้อยหมานะครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ปีปี
ชาผมขึ้นโรงแรมนะครับ
โอเคอยู่ตรงไหนอะพี่อยู่ location อยู่
อยู่ อ่าอยู่หลังหมอครับ
หลังหอ
อยู่หลังหมออยู่ทางไปออกฮอนด้าเขา อยู่ระหว่างซอยหกกับซอยเจ็ดอยู่ติดถนนเลยครับ
โอเค หรือว่าถ้าว่าบางคนนะฮะบางคนไม่อ่าถ้าขับผ่านแล้วไม่รู้ว่าร้านอยู่ตรงไหนถ้ามาแถวนี้แล้ว
จำกลมไฟแดงๆหน้าร้านครับกลมไฟสีแดง
จำคงไฟแดงๆหน้าร้านแล้วก็มีรถเอ่อรถเดียวเลยนะพี่
โรยัลแอนฟิลครับ
รถ Royal Enfield นะครับเป็นรถอ่าบิ๊กไบค์จอดอยู่หน้าร้านคันอ่าคัน
สีส้มครับเป็นหลักคลาสสิกเลยครับ
สีส้ม เป็นรถคลาสสิกครับผมก็เห็นแล้วมันแหละเป็นร้านของพี่แกขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ ตอนนี้เรามาถึงอ่าหาดในหาดแล้วนะครับ ก็คือเป็นเส้นทางที่จะต้องผ่านเพื่อจะไป อ่ายังแหลมกระทิงนะครับ หาดในหาดนี้เมื่อก่อนเป็นหาดที่ดังมากนะครับมีนักท่องเที่ยว มีรถจอดเต็มมีนักท่องเที่ยวเต็มหน้าหาดนะครับปัจจุบันนี้ มีนะครับแต่ว่าไม่เยอะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนก็ผลกระทบจากโควิดนะครับ หาดในหาดนี้สวยมาก มองดูบรรยากาศข้างนอกนะครับ เส้นทางที่เราจะไปแหลมกระทิงเราจะต้องผ่าน อ่าโรงแรม ในหาด เราต้องขี่เข้าไปในโรงแรมแล้วก็เขาจะมีทาง ทางเล็กๆทางเข้าไปนะครับ ตรงนี้เราจะอยู่ ฝั่งที่คือโรงแรมในหาด แล้วก็ ซ้ายมือก็จะเป็นหน้าหาด อันนี้เป็นเส้นทางสาธารณะครับ ที่ใช้ทางร่วมกับโรงแรม ในหาด ทางแคบนะฮะต้อง ค่อยๆไปแล้วก็ต้องดูต้องขับอย่างระมัดระวังนะครับ เส้นทาง ผมว่า ยานพาหนะที่เหมาะที่สุดในการเดินทาง ไปแหลมกระทิงผมว่ามอไซค์ ผมว่าสะดวก ที่สุดเพราะว่าทางอ่ะมันมันเล็กมากนะ มันถ้าใช้รถรถยนต์อ่ะมันเวลาสวนกันมันอันตรายมาก คือพูดง่ายๆว่า จะวิ่งได้เลนเดียวอ่ะ แต่ดีหน่อยก็คือทางเขาจะลาดยางนะครับ แต่แต่มอไซค์นี่ ง่ายที่สุด หลบหลีกได้สบาย ทีนี้เรามา ผมกำลังหาที่ที่จอดรถอยู่นะฮะเพราะว่าดูป้ายแล้วน่ากลัวมาก ป้ายก็เป็นที่สาธารณะที่ส่วนบุคคล ตอนนี้ ก็ต้องเดินเท้าแล้วนะครับ เพราะว่า จะจอดมอไซค์ไว้ ตรง <coughs> ทางขึ้นทางเข้าโรงแรม บ้านกระทิงนะครับ แล้วก็เดินเท้า ก็ ใช้เวลาเยอะนะฮะ แล้วก็ทางก็ไม่ได้สบาย คือคนที่จะมาแหลมกระทิง ต้องอึดต้องสู้นะครับ เพราะว่า เราต้อง เหมือนว่ามันต้องปีนหน้าผานะครับ โอเคเดี๋ยว เจอกันอีกทีครับ โอเคสวัสดีนะครับ วันนี้ผมเดินลงมาถึงหน้าหาดแล้วนะครับ เพราะว่าเส้นทางที่จะเดินทางไป แหลมกระทิงต้องเดินเลียบหน้าหาดไปก่อนนะครับ ผมจะให้ดูนะฮะว่า เราต้องเส้นทางโหดขนาดไหนนะครับ ดูนะครับ นี่คือต้องฝ่า ฝ่า หินชุดนี้ไปนะครับ ฝ่าหินชุดนี้ไปข้ามอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม โอเค เอ่อ โอเคผมจะเริ่มออกเดินทางแล้วนะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับ โอเคเราผ่าน เราผ่านตรงนั้นมาแล้วนะฮะแล้วทีนี้เราต้องลัดเลาะไปทาง อ่า เขาเรียกว่า ริมริมตลิ่งนะฮะ หรือ อยู่ข้างๆ หน้าผานะครับผมแล้วก็ซ้ายก็จะเป็น เป็นทะเลนะครับ ที่เห็นไหมฮะ ต้องต้องลัดเลาะอ่าเส้นทางไม่ง่ายนะครับ เส้นทางจะอันตราย เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นต้องต้อง มีสตินะครับ แล้วก็ ระมัดระวังให้ที่สุด ต้องลัดเลาะไปเรื่อยๆนะครับผม คนที่ไม่ชอบความลำบากหรือว่าการผจญภัยนะฮะ หรือว่า ไม่ชอบแนวประมาณนี้ไม่แนะนำให้มานะครับเพราะว่า อาจจะเกิดอันตรายได้แล้วอาจจะท้อ อาจจะไปไม่ถึงจุดหมายนะครับ เพราะฉะนั้นต้องคน ที่มีความอดทนสูงนะครับจะมาตรงนี้ได้กว่าจะปีนขึ้นไป ตรงจุด ตรงจุดที่เขาเรียกว่าแหลมกระทิงจุดที่เขาถ่ายรูปจุดเช็คอินนะครับจุดที่ สวยที่สุด ยากนิดหนึ่งครับผม โอเค เดี๋ยวเจอกันอีกครั้งครับผม เดินทางกันต่อนะครับ ผมเส้นทาง อย่างที่เห็นนะครับก็คือ เรา อยู่ริมหน้าผาเลยนะครับ เกิดถ้าเกิดว่าผิดพลาดตกลงไปก็คือไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะฉะนั้นการเดินทาง ต้องระมัดระวังที่สุดนะครับ ไปกันต่อครับ ตอนนี้เรามาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ นี่ลมพัดเย็นมากครับผมแม้ว่าอากาศจะร้อน แต่ก็ไม่ได้ทำให้เราแบบร้อน แบบเหงื่อผมที่ว่าระหว่างการเดินทางเต็มเสื้อตอนนี้แห้งด้วยลมที่มันโกรกเย็นสบายนะครับ ตอนนี้ยิ่งขึ้นมาสูงเท่าไหร่ยิ่ง สวยมากนะครับเดี๋ยวผมให้ดู วิวนะครับวิวรอบๆ สามร้อยสิบองศา สวยไหมครับ ดูนะครับ ทะเลนะครับ ลงมา ภูเขา โอเค เดินทางกันต่อครับ ทาง ขึ้นมาไอ้ตรง เหมือนครึ่งทางอ่ะ ทางมันจะไม่ลำบากเหมือนแรกๆนะครับผมเริ่มเริ่มจะดีขึ้น ผมเดิน ไปถึงแล้วผมก็คิดว่าจะหาที่พัก ที่พักนี่คือ หาที่พักแล้วก็ชาร์จแบตบนเขานี่แหละครับผมแล้วก็รอให้แสงมันไม่แข็งกว่านี้ แล้วค่อยมาเก็บภาพกันอีกที โอเค เดี๋ยว เจอกันอีกทีนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึง มาถึงจุด จุดที่เขาเรียกว่าแหลมกระทิง เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อันนี้ดูหินนะฮะ หินที่ว่าถ้าใครเคยเห็น หลายๆคนเคยเซลฟี่ เคยถ่ายภาพใน Google หรือว่าที่เราเห็น ตรงนี้เป็นหินที่ว่าเป็นสัญลักษณ์โดยตรง สัญลักษณ์ของแหลมกระทิงนะครับผม สวยมากครับผม เห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศา นะครับ ให้ดูนะ แต่ว่าสูงนะฮะ ลื่นด้วย เพราะมันเป็นทรายแบบลื่นนะฮะ ต้องระวังให้ดี ตกไป <laughs> ไม่ต้องพูดถึงนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวดูดูวิวข้างหลังที่เป็นภูเขากันนะฮะ อันนี้เป็นภูเขา สูงมากครับผม สวยนะฮะ ถ้าเกิดว่า ขึ้นมาแบบไม่ไม่ไกลมาก ไม่ลำบากมาก ผมอยากขึ้นมาทุกวันเลย <laughs> ผมชอบแนวนี้ฮะ ใจจริงผมอยากกางเต็นท์นะฮะ แต่ว่า ผมยังไม่มั่นใจ เพราะไม่มีใครยังไม่เคยเห็นใครมาทำ แล้วก็ ความปลอดภัยหลายๆอย่างนะครับ แต่ถ้ามีเพื่อนผมก็อยากทำ นะครับ ผมจะหา หาที่ร่มนะครับ ในการพักก่อน เพราะเดินทางมาประมาณ หนึ่งชั่วโมงได้นะครับ ในการเดิน ถึงไม่ถึง น่าจะถึงได้ฮะ สวยไหมครับ สวยมาก ข้างบนนี้ก็ เป็นที่เรียบนะฮะ หาที่ที่มันไม่ ไม่ร้อน หายากนิดนึง เดินขึ้นไปข้างบน โอเค เดี๋ยวเจอกันอีกทีผมขออนุญาตหาที่ก่อนครับ สวัสดีนะครับ ตอนนี้ผมขึ้นมา บนขึ้นมาบนเขาสูงขึ้นมาอีกนะครับ สูงขึ้นมาอีกประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ จากจุดที่ว่า หลายๆคนชอบจะไปถ่ายรูปตรง ตรงแหลมกระทิงนะครับผมเพราะว่าผม หาจุดที่เป็นร่มนะฮะเพื่อจะพัก เพราะว่าตอนนี้บ่ายสองนะครับ บ่ายสองแล้ว อากาศมันร้อนมากทีนี้ผมต้องการชาร์จแบต นี่นะครับ ผมชาร์จกับ power bank ชาร์จแบตแบตของ GoPro นะครับ เพราะว่าผมมีแค่สำรองแค่สอง สองก้อนนะครับ หมดตอนนี้หมดไปหนึ่งก้อนแล้วตอนนี้ก็เหลือก้อนสุดท้ายก็คือตัวที่ใช้อยู่ แล้วก็เดี๋ยวสักชั่วโมงก็คงจะเต็มนะครับอีกก้อนหนึ่ง ตอนนี้ผมขึ้นมาประมาณห้าร้อยเมตรนะครับสูงนิดนึงแต่ว่ามันมีก้อนหิน ก้อนใหญ่ที่ว่าผม สามารถอ่าพักพักได้นะฮะก็คือดูจะมี ตรงเป็นร่มอยู่นิดนึงแต่ว่าก็ยังดีนะครับเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวแสงไม่แข็งประมาณบ่ายสี่เราจะลงไปเก็บภาพกันอีกครั้งนะครับเดี๋ยวเจอกันครับผม สวัสดีครับเอ่อตอนนี้ผมเอ่อประมาณบ่ายสามกว่านะ ผมขึ้นมาเอ่อมาเก็บภาพนะครับแล้วมาเจอเอ่อกลุ่มนักท่องเที่ยวน้องๆนะครับเดี๋ยวจะสัมภาษณ์น้องๆว่า เอ่อมายังไงนะครับอ่าทำไมถึงมาตรงนี้ได้นะครับผม เอาสวัสดีครับน้องๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
นี่มาจากไหนกันครับ
ก็อยู่ภูเก็ตนี่แหละครับผม
อ๋อแล้วแล้วเอ่อดูสถานที่นี้มาจากไหนครับผมดูรีวิวมาจากไหนครับ
ก็ในเพจบ้างอ่า เฟซบุ๊กอะไรเนี่ยมันขึ้น ก็มีคนมามาเที่ยวเยอะอยู่
อ๋อแล้วแล้วมีใครเคยมามีใครเคยมาแบบครั้งที่สองครั้งที่สามไหมครับหรือว่ามาครั้งแรกกัน
หนูมาครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรก
ครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรก
นี่มาครั้งที่สองครับ
มาครั้งที่สองแสดงว่าติดใจใช่ไหมครับผม
ใช่ ใช่ สวยมากครับ บรรยากาศสวยมาก
อ๋อ โอเคขอบคุณมากมากครับ
โอ
ไว้เจอกันใหม่ครับผม
โอเคครับผม
ค่ะ บ๊ายบาย
อันนี้เรามาสัมภาษณ์กลุ่มนักท่องเที่ยววัยรุ่นนะครับผมกลุ่มที่สองนะครับผม มากันเป็นครั้งแรกหรือว่าหรือว่ามากันหลายหลายครั้งแล้วครับผมเนี่ย
ครั้งแรกแต่ว่าคนนี้สองครั้งที่สอง
ครั้งแรก สองครั้งแล้ว
สองครั้งแล้วนะครับผม
ค่ะ ผู้นำคนหนึ่ง
รู้รู้สถานที่นี้ได้ยังไงครับผม
ตามในเพจนะ
ตามเพจค่ะ
อ๋อมาตามเพจใช่ไหมครับผม
ตามเพจใช่ค่ะ
โอเค ระยะทางที่มานี่เหนื่อยไหมครับ
ใช้ได้ครับ
มีมีท้อแบบไม่อยากจะขึ้นมาไหมครับ
ท้อแล้วนี่มีท้อสองคนแล้วที่บอกว่า
<laughs> คือคือ
จะไม่ต่อแล้ววะ
คือครั้งแรกที่พี่มาก็ก็เหมือนจะเหมือนไม่อยากมาเลยแต่พอขึ้นมาแล้วกลับมาเรามาครั้งที่สามนี่ไม่เหนื่อยแล้วนะมันแป๊บเดียวแป๊บเดียวถึง
ต้องแบบ ต้องมาติดติดกันไหมอะพี่
อืมเอ่อพี่มาสามครั้งแต่เว้นเป็นปีนะเป็นปีเลย โอเคมาสี่คนดีนะครับผมอย่ากลับสายนะเพราะว่าทางมันอันตราย
อ่า
ครับผมโอเคขอบคุณมากครับอ่ายังไงก็ฝากติดตามช่างภาพพเนจรด้วยนะครับผม
ค่ะ ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ วันนี้ผมกำลังเดินทางกลับนะครับผม วันนี้ รู้สึกว่า เหนื่อยมาก เหนื่อยแต่ว่าก็คุ้มแล้วก็ประทับใจมาก ได้พบกับมิตรภาพใหม่บน แหลมกระทิงนะครับผมเป็นน้องๆสองกลุ่ม นะครับ ก็ได้สัมภาษณ์นิดๆหน่อยๆด้วย
ก็ไม่คิดว่าต้องมาอย่างนี้เหมือนกัน แต่มันก็มาแล้ว ก็ต้องไปให้ถึง นึกว่าจอดรถแล้วเดินมาได้เลย
ก่อนได้เลยครับ ครับ
นี่คือเดินไปถึงสุดยอดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมไม่ไกลแล้วครับ
ไม่ไกลแล้วเนี่ย
ทางทางมันเริ่มจะดีดีขึ้นเรื่อยๆครับผม
อ๋อเห็นไหมอีกนิดเดียวก็ไม่เดินมา
มันจะลำบากจะบากเฉพาะตรงนี้แหละครับ
ดูน้องด้วยชิ ใส่มา ยื่นมือให้น้อง ใจเย็นใจเย็น
แต่ว่าต้องเดินให้ดีนะครับมันเป็นหน้าผา
ใช่
ตอนนี้แสงกำลังสวย
ใช่ ใจระวังจิกย่างไม่เอาไว้ชิ
ระหว่างทางที่ผมกลับก็ สวนทางกับนักท่องเที่ยวหลายกลุ่มนะครับที่เขากำลังเริ่มต้น มาได้ครึ่งทางนะครับ ก็ที่นี่ มีนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆนะครับผม ก็เป็นสถานที่ที่สวยมากวิวสวย เหมือนกับทุ่งหญ้าบนภูเขานะครับ มันเป็นแนว ใต้แนวแบบ ภูเขาติดทะเลนะครับไม่เหมือนกับ ภาคเหนืออะไรต่างๆนะครับ คนละแนวกันครับผม วันนี้ผมเดินทางมาครึ่งทางแล้วครับ ครับ ตอนนี้ก็กลับลงมาแล้วนะครับผมมาถึงมอไซค์แล้ว ตอนนี้ผมจะเดินทางกลับแล้วครับผม โอเค เดี๋ยวเจอกันอีกทีครับผม ครับ ก็เอ่อทริปวันนี้เอ่อก็สนุกมากนะครับ ไม่ไม่เสียเที่ยวที่ได้ไป ไม่เสียเที่ยวที่ผมเอ่อลุกขึ้นตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อเตรียมเตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย